สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโซอ้อมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูที่เราปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าในเรื่องเกี่ยวกับจานเบรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นจานเบรก RUNSTOP นะคะ อยู่ด้านในนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ตัวนี้มันมันดียังไงก็คือมันช่วยทำให้ระยะในการเบรกสั้นลงนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ขับ รถในความเร็วสูงๆเนี้ยค่ะ ถ้าถ้าเราเปลี่ยนเป็นจานเบรกตัวนี้มันทำให้การเบรกดีขึ้นนะคะ ระยะเบรกสั้นลงด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วย เราเปลี่ยนทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังให้ลูกค้าเลยนะคะ ลายจะเป็นลายนี้เลยนะคะ ซึ่งลายจานเบรกอันนี้คือเขาเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะจานจานเบรก RUNSTOP ตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ